150.
150.
โอเค โอเค ไม่กล้ากินวะ อันนี้ก็อยู่ที่ 150 รูปีนะครับ ประมาณสัก 16 บาทนะครับ ต่อแก้ว จะเป็นโยเกิร์ตปั่นสดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ท้องยังว่างอยู่ยังไม่กินครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยมากินนะครับ ตุ๋นเอ็นมะ ครับ ตุ๋นเอ็นเนื้อนะครับผม นี่ เฮ้ย น่าจะเป็นตุ๋นเอ็นแพะนะครับเนี่ย mutton โอ้ จานละ 800 ครับ 800 รูปี 800 รูปี ก็ตกประมาณจานละ 100 บาทนะครับ โอ้โห เป็นแก๊สเลยครับ
लाना है तू लाना है नान लाना है सोदे।
เนี่ย
नान लाना है
มาแปะครับ นะครับ จัดทรงก่อน
ये
เนี่ย
इंग्लिश।
จัดทรงแล้วก็เอาไปแปะ
भाई।
แปะข้างๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนโอ่งนะครับ โอ่งที่มีขนาดใหญ่ ตอนนี้จะใช้เป็นแก๊สแล้วครับ แต่ถ้าสมัยก่อน หรือร้านที่เป็น local นะครับ ผมเห็นเขายังใช้เตาฟืนอยู่เลย อันนี้น่าจะเป็นร้านที่เขาประยุกต์มาแล้วสำหรับทำเป็นแบบอุตสาหกรรมเลยครับ เพราะว่าร้านเนี้ยเท่าที่ดูออเดอร์เยอะมากเลยนะครับ ทำไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยครับ ตบแป้งก็ตบทั้งวันเลยร้านเนี้ย น่าจะเป็นกึ่งอุตสาหกรรมแล้วครับ โอเค อันนี้จะเป็นเมนูไร้ไก่นะครับ เอาไว้กินกับ นานเมื่อกี้ที่เราพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ที่อบในโอ่งนะครับ โอ้ดูเปลวไฟเขาสิครับ มะม่วง มะละกอมะละกอก็มีเซอร์ไพรส์มาก ทับทิมก็มีลูกพีช มะม่วงลูกโตมากเลยครับ มะม่วงลูกโตมากเลย ดูความโตของมะม่วง ไฮไลท์นะ โอเค ลูกพีช นี่จะเป็นลูกพีชนะครับผม บ้านเราน่าจะเรียกว่าลูกท้อนะครับ How much? อ๋อ ก็อยู่ที่ประมาณ40 บาท ไม่แพงครับ ไม่แพง ได้อยู่ครับ ได้อยู่ หั่นแบบนี้เลยนะครับผม โอ้โห ใช้เท้าคีบครับ แล้วก็ โอ้ แล้วก็หั่นอย่างนี้เลยนะ โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน วิธีการทำแบบนี้ ตก120 บาท วิธีการหั่นเนื้อของเขา เสียวมากเลย กลัวโดนมือพ่อค้ามากเลยนะครับ โอเค ครับสำหรับร้านนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้อบแห้งนะครับ ก็จะมีเยอะมากมายหลากหลายเลย ทั้งอินทผลัมทั้งแอลมอนด์ ทั้งลูกฟิก แล้วก็ทั้งขนมนะครับ เยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศช็อป ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะเริ่มถ่ายตรงไหนก่อนนะครับ เนี่ยพวกของ เครื่องสมุนไพรก็มีนะครับ พวกยี่ลงยี่หร่าขนม อยู่ปนๆกันนะครับ พวกผงเกลือ พวก ผงมะพร้าว งา โอ้เยอะเยอะแยะไปหมดเลยครับ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน น้ำผึ้งก็มี ฮันนี่ ไม่มียี่ห้อนะครับ โอเค ครับที่ Aabpara ก็จะมีโซนซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น shop ซ่อมสำหรับเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นน้ำเครื่องปั่นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ตรงโซน ร้านซ่อมก็จะ เป็นแถบยาวเลยครับ ซ่อมทีวี ซ่อมเครื่องซักผ้าตู้เย็น นะครับ อย่างตรงนั้นก็ television ถัดไปก็จะเป็นร้านเนื้อวัวนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูร้านขายเนื้อครับ โอเค coming นี่นะครับจะเป็นร้าน ขายเนื้อวัวครับ ซึ่ง เนื้อวัวตัวเนี้ย น่าจะตัวใหญ่ที่สุดของที่นี่เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ เห็นแล้วอึ้งเลย พวกข้างในก็มีนะครับ ข้างใน how much per kg โอ้ข้างในราคาไม่แพงครับ ประมาณ 90 บาทต่อกิโลกรัม ก็จะ mix เลยนะครับ ทั้งหัวใจ ทั้งม้าม ทั้งตับ โอเค ครับ วันนี้มา แล้วเราก็มาร้านไอ้ผักนะครับ ร้านขายผัก ก็ ทั่วๆไปครับ แครอทแตงกวา คล้ายๆกับบ้านเรานะครับ ก็จะมี พวกบวบด้วยนะ กระเจี๊ยบก็มี แต่มะเขือเทศลูกโตมากเลยครับ เนี่ยมะเขือเทศ สีแจ่มมากเลย น่าไปทำส้มตำมาก โอ้พริกหวานนะครับพริกหวานพริกหวานแดงนะครับผม โควาโดก็มี โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อขาว ถ้าบ้านเราก็คล้ายๆเสื้อตาห่านนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของจิปาถะทั่วไปนะครับ รองเท้าถุงเท้า เสื้อกล้ามนะครับ พวกหวีก็มี เดี๋ยวดูให้ผม เพื่อนๆให้เพื่อนๆดูสีสันนะครับ สีสันของหวีเขาครับ ดู สีสันของหวีเขา คู่นี้สวยอ่ะ ต้องซื้อรองเท้าใหม่สักคู่แล้วครับผม How much?
3000 3000.
โอเค มี Nike มี Adidas นะครับผม มีหลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกัน แต่คู่นี้สวยอะ 3,000 2 2,000 2 2 2 2 <laughs> โอเค โอเค ต่อไม่ได้นะครับ ไว้ต่อเหลือสัก2,000สักหน่อย ไม่เป็นไร How are you? โอเคร้านขายโทรศัพท์นะครับ เขาบอกว่าให้ผมส่งโทรศัพท์ให้ร้านเขาเดือนละ10 20 20 เครื่อง iPhone 14 Pro Max นะครับ ผมจะหาจากที่ไหนมาส่งให้เขาเลยเนี่ย เดือนละ 20 เครื่อง โอเค next month iPhone
How much pieces you give me?
20.
20 pieces? Okay, you give me.
โอเค I give you.
iPhone 15, 15 Pro.
อ๋อ iPhone 15 Pro นะครับ
Reasonable price.
เพราะว่าต้องการเดือนละ 20 ชิ้น โอเค Next month I come back.
Okay, give your number.
โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับพาเพื่อนๆเดินดูตลาด Aabpara นะครับ ซึ่ง feel อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับตลาดสดบ้านเรานะครับ ก็จะมีพวกขายเนื้อขายผักขายปลาอย่างเงี้ย แล้วก็ที่เพิ่มเติมก็จะเป็นพวกโซนที่ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็จะมีโซนมือถือนิดหน่อย ก็เป็นตลาดที่คนในพื้นที่เขานิยมมาเดินกัน เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ โอเค ไปสถานที่ใหม่กันเลยครับเพื่อนๆ โอเค go.